อ่ะนี่ในเป๋เงินห้าหมื่น
ขอบคุณครับคุณนาย
และนี่สัญญากู้ยืม
ลุงถุงเนี้ยครึ่งกิโลนะ
โอ้ยทำไมมันได้น้อยจังอ่ะอย่ายึดที่ดินผมเลยนะครับถ้าคุณนายยึดที่ดินผมผมกับลูกจะไปอยู่ที่ไหนครับ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันฉันให้เวลาแกสองคนพ่อลูกสามวันถ้าครบสามวันแล้วยังไม่มีเงินมาให้ฉันแกสองคนพ่อลูกก็ไสหัวออกไปจากที่ฉันซะ
เป็นไงจ๊ะพ่อเหนื่อยไหม
พ่อไม่เหนื่อยหรอกลูก
แล้วขาพ่อเป็นไงบ้างจ๊ะ
ก็เจ็บมั่งละลูก แต่พ่อชินแล้ว
งั้นให้หนูนวดให้พ่อนะจ๊ะ เป็นไงจ๊ะพ่อ ตรงนี้เจ็บไหม แล้วตรงนี้ล่ะเจ็บไหมจ๊ะ
แล้ววันนี้ไม่ไปเรียนหรือลูก
ไม่หรอกจ้ะพ่อ วันเนี้ยวันหยุด
เอ้าวันหยุดเหรอลูกพ่อลืมไปเลย
โหพ่อขนาดวันหยุดพ่อยังจำไม่ได้เลย พ่อนี่แก่แล้วแก่ลืมจริงๆเลยนะเนี่ย เออเนี่ยพ่อพรุ่งนี้อ่ะหนูไม่จ่ายค่าทำรายงานนะ แล้วก็ค่าสมุดใหม่อ่ะ แล้วอีกอย่างอ่ะ เงินที่เราค้างโรงเรียนไว้อ่ะ ค่าเทอมอ่ะเขาก็ทวงเราแล้วนะพ่อ
อ่ะนี่ในเป๋เงินห้าหมื่น
ขอบคุณครับคุณนาย
และนี่สัญญากู้ยืม อืม
ขอบคุณครับคุณนาย เดี๋ยวผมจะรีบหาเงินมาใช้คุณนายนะครับ
ไอ้เป๋อย่างแกจะมีปัญญาที่ไหนเอาเงินเยอะแยะอย่างนี้มาคืนฉัน ยังไงเสียที่ดินผืนเนี้ยก็ต้องเป็นของฉันแน่นอน
อ้าวลุง โอ้โหได้ของมาเยอะแยะเลยนะวันเนี้ย
ต้องขยันหน่อยช่วงนี้ ต้องหาเงินไปใช้คุณนายเขา
โอ้ยมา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 เดี๋ยวฉันช่วยแข้งขาก็ไม่ดีอยู่ ลุงถุงเนี้ยครึ่งกิโลนะ ถุงนี้ก็ครึ่งโลนะลุง ทั้งสามถุงอ่ะหนึ่งกิโลครึ่งลุง เนี่ยลุงทั้งหมดอ่ะได้ร้อยยี่สิบบาท ช่วงเนี้ย ของก็ขายยากน้ำมันก็แพงผมก็ต้องไปส่งของที่นู่นอ่ะกรุงเทพอ่ะก็ไกลนี่ผมให้ราคาลุงดีที่สุดแล้วนะ
โอ้ยทำไมมันได้น้อยจังอ่ะ
โอ้ยลุงถ้าลุงอยากได้เยอะกว่านี้ลุงต้องไปขายเองที่กรุงเทพแล้วล่ะ ผมช่วยลุงได้แค่นี้แหละ
พ่อกลับมาแล้ว สวัสดีค่ะพ่อ
เป็นไงลูก เอาเงินไปจ่ายค่าเทอมแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วจ้ะพ่อ
ดีแล้วลูก
พ่อดูสิ หนูอ่ะได้หนังสือเรียนมาเยอะแยะเลย
ลูกต้องตั้งใจเรียนนะลูก ขาดเหลืออะไรบอกพ่อนะ
พ่อก็เหมือนกันนะ มีอะไรก็บอกหนูได้ หนูอ่ะไม่อยากให้พ่อเหนื่อย
จำไว้นะลูก แค่ลูกตั้งใจเรียนเป็นคนดี ช่วยเหลือผู้อื่นไม่เอาเปรียบใครพ่อก็ดีใจแล้ว
จ้ะพ่อ หนูจะเป็นคนดีและหนูก็จะตั้งใจเรียนนะจ๊ะ
นี่ไอ้เป๋
ครับคุณนาย
นี่มันก็ครบกำหนดที่จะต้องจ่ายหนี้ฉันแล้วนะ ฮะ ร้อยยี่สิบบาท ไอ้เป๋นี่แกคิดจะโกงเงินฉันเหรอ
เปล่าๆครับคุณนายผมไม่มีจริงๆ
ไม่มีใช่ไหมฮะไม่มีใช่ไหมเป๋
อย่าครับคุณนายอย่าครับ
ฮะไม่มีใช่ไหมมานี่สิ
อย่าครับคุณนาย
มันคิดจะโกงกูเหรอไอ้เป๋ น้อย เวลาจะมาเอาอะพูดดีแหละ พอฉันใช้หนี้คืนแล้วอ้างโน่นอ้างนี่คิดจะโกงฉันเหรอ
ผมขอเวลาสักสองสามวันนะครับ
สองสามวันเหรอ
หยุดนะครับคุณนายเป็นไรไหมครับลุง คุณนายไม่น่าทำกันขนาดนี้นะครับ
หืมแกก็อีกคนนึง นี่เปลี่ยนฝั่งคิดจะไปอยู่ฝั่งมันแล้วเหรอ
แต่ผมว่าคุณนายทำเกินไปแล้วนะครับ
เป็นยังไงงานที่ฉันสั่งให้ทำเรียบร้อยดีมะ
ผมทำตามที่คุณนายสั่งเรียบร้อยแล้วครับคุณนายครับลุงแกก็แก่มากแล้ว แถมยังพิการอีก น่าสงสารมากเลยนะครับ
โอ้ยก่อนจะสงสารคนอื่นนะสงสารตัวเองก่อนเถอะจ้าแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกถือว่านายทำงานสำเร็จดอกเบี้ยทั้งหมดฉันยกให้นายกันแล้วกัน
คุณนายไม่ละอายใจบ้างเหรอครับอย่างน้อยคุณนายก็น่าจะเห็นแก่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ
แหมถ้าฉันไม่เห็นแก่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันน่ะฉันจะยื่นมือเขาใช่เหรอ ตอนจะมาเอาเงินน่ะก็ตบปากรับคำแต่พอจะคืนน่ะทำไมมันยากเย็นนักหนีนักหนาฮะ
คุณนายครับขอเวลาให้ผมสักสองสามวันนะครับ
ถ้าแกไม่คืนหนี้ให้ฉันตรงกำหนด ที่ดินของแกก็จะต้องถูกฉันยึด
อย่ายึดที่ดินผมเลยนะครับถ้าคุณนายยึดที่ดินผมผมกับลูกจะไปอยู่ที่ไหนครับ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันฉันให้เวลาแกสองคนพ่อลูกสามวันถ้าครบสามวันแล้วยังไม่มีเงินมาให้ฉันแกสองคนพ่อลูกก็ไสหัวออกไปจากที่ฉันซะ
เธอวันนี้เราได้ขวดเยอะมากเลยเนาะ เอ๊ะพ่อนั่นคุณนายอิ๋วนี่
คุณนายครับ นี่ยังไม่ครบกำหนดสามวันเลยนะครับ
ทำไม ยังไม่ครบสามวันนี่ฉันมาไม่ได้หรือไง
ผมยังหาเงินไม่ได้เลยครับ ผมขอเวลาสามวันนะครับ
โอ้ยต่อให้ฉันให้เวลาแกสักเดือนหนึ่งแกก็ไม่มีปัญญาหรอกที่จะหาเงินมาคืนฉันน่ะ ไหนจะขาเป๋ไหนจะมาเก็บของเก่าขายรายได้จะสักเท่าไหร่กันเชียว
คุณนายครับผมขอเวลาสักหน่อยนะครับผมกับลูกจะเก็บของออกจากบ้านให้เร็วที่สุดครับ
นี่ฉันก็มาตั้งนานละแกไม่คิดที่จะเชิญฉันนั่งมั่งเลยเหรอ บ้านแกก็ร้อนจะตายเนี่ยฉันหิวน้ำไปตักน้ำให้ฉันกินหน่อยป่ะ
ลูกพาคุณนายไปนั่งในบ้านนะ
ที่ดินแกนี่มันก็สวยดีนะทำเลดี ปลูกอะไรก็งอกงามไปหมด
ใช่ครับคุณนาย ที่ดินแปลงนี้เป็นมรดกตกทอดรุ่นสู่รุ่น แต่ผมดูแลมันไม่ได้ มันคงจบลงที่ผม
อ่ะในเป๋นี่โฉนดที่ดินของแกฉันเอามาคืนให้ ฉันไม่อยากได้ละ
นี่มันหมายความว่ายังไงครับคุณนาย
พ่อจ๊ะน้ำให้คุณนายจ้ะ
ฉันต้องขอบใจนายมากเลยนะนายเป๋ ที่นายอ่ะเลี้ยงลูกและสอนลูกได้ดีมากๆเลย ในวันนั้นถ้าฉันไม่ได้ยายหนูช่วยไว้ป่านนี้ฉันคงจะตายไปแล้วล่ะ
คุณนาย คุณนายคะค่อยๆนั่งลงนะคะ
อ้าวแม่หนูเองเหรอ ขอบใจมากนะ
คุณนายนั่งพักตรงนี้สักแป๊บนะคะ เป็นไงคุณนายดีขึ้นไหม
โอเคฉันดีขึ้นมากแล้ว ดีนะที่ได้แม่หนูมาช่วยไม่งั้นฉันคงแย่แน่ๆเลย
ขอบคุณครับคุณนาย ผมจะไม่ลืมพระคุณของคุณนายเลยครับ
ต่อจากนี้ไปนายไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันจะจะเป็นคนส่งเสียยายหนูให้ร่ำเรียนเอง
หนูขอบคุณคุณนายมากเลยนะจ๊ะ ต่อไปนี้หนูจะตั้งใจเรียนและช่วยงานพ่อและช่วยงานคุณนายทุกอย่างเลยจ้ะ